สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงรายการ Girls Planet 999 กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่รายการเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจบลงนะคะ ถึงรอบ final แล้ว แล้วเราเนี่ยก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าใครคือ 9 คนที่ได้เดบิวต์กับทางรายการ แล้วก็จะเดบิวต์เป็นสมาชิกวง Kep1er ให้เราได้ติดตามกันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องในรายการนะคะ เพราะว่าถือว่าแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่นะคะ ในตอนนี้หลายๆคนเนี่ยนะคะที่ไม่สามารถติดเข้าไปใน line up debut ได้เนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ความเสียใจกับพวกเธอนะคะ ถือว่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะก็ถือว่ามากความสามารถแล้วก็โดดเด่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงผู้แข่งขันทีมจีนกันบ้างนะคะ พวกเธอแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสามารถนะคะ แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีในทีมจีนนะคะ ให้เราเนี่ยได้พูดถึงกันสำหรับผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจอย่างที่เราบอกไปนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ที่แตกต่างนะคะ มีแบบว่าหลายๆบุคลิกนะคะ ให้เราเนี่ยได้ติดตามกัน มีความ fierce ความมั่นใจในตัวเองกันมากๆเลย แล้วในรายการเนี่ยนะคะ ทีมจีนเนี่ยเป็นทีมที่มีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างไช่ปิงเองเนี่ยนะคะผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยก็มีการขึ้นซับในรายการผิดทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเข้าใจเธอผิดไปนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีการดราม่ากันอยู่พอสมควร แล้วก็อย่างฝูย่าหนิงเองนะคะหนึ่งในผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยเธอก็เป็นคนหนึ่งที่โดนดราม่ามาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่รอบเปิดตัวเลย เกี่ยวกับประเด็นของการแรป diss ยูจินในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามรายการมาเรื่อยๆ จนถึงรอบ final เนี่ยก็จะเห็นว่าย่าหนิงกับยูจินเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความสนิทสนมกันนะคะ แล้วพวกเธอเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่ยฉีนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีประเด็นดราม่าในรายการ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีแฟนๆเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้กันอยู่เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ในวง Kep1er นะคะ หรือว่า top 9 ที่ได้เดบิวต์เนี่ยนะคะ ก็มีทีมจีนติดไปคนเดียวนะคะ ก็คือเสี่ยวถิงนั่นเอง แล้วตอนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าลุ้นมากๆเลย เพราะว่า 8 คนนะคะที่ติดเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือไม่มีทีมจีนเลย เหลือเพียงอันดับ 9 เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น moment ที่แบบลุ้นมากๆ แล้วก็พอประกาศผลออกมานะคะ ก็เป็นเสี่ยวถิงนะคะที่ได้อยู่ในอันดับที่ 9 นั่นเอง ซึ่งเธอนะคะก็เป็นทีมจีนเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ที่ติดเข้าไปสู่ line up debut ตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะลุ้นกันอยู่พอสมควรนะคะ รวมทั้งแฟนๆที่ติดตามรายการกันด้วยนะคะ แล้วก็ในรายการเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทีมจีนเนี่ยก็มีการ support กันอยู่เสมอนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ถือว่าช่วยเหลือกันได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งการร้องการเต้นเนี่ยก็มีการช่วยเหลือกันรวมทั้งภาษาด้วยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ารายการนี้เนี่ยก็มีผู้แข่งขันจากทั้ง 3 ประเทศก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ แน่นอนว่าปัญหาในเรื่องของภาษาเนี่ยก็ย่อมจะเป็นอุปสรรคในรายการอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสาร แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ให้การทุ่มเทแล้วก็ทำโชว์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ พวกเธอก็ถือว่า support แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ดีมากๆเลย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่เหมือนว่าหมาอี้หลิงเนี่ยนะคะหนึ่งในผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ย เธอเนี่ยนะคะก็เคยได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในรายการประมาณนี้นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ยังได้มีการบอกนะคะว่าผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยก็คือแบบว่าโดนดูแลอย่างแตกต่างจากทีมอื่นๆจาก staff ประมาณนี้นะคะ ก็คือ staff เนี่ยดูแลทีมจีนเนี่ยแตกต่างจากทีมอื่นประมาณนี้นะคะ เธอก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันเอง แล้วก็มีการร้องไห้ด้วย ก็น่าจะเป็นที่การแข่งขันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกดดันนะคะ พวกเธอก็จะต้องแบบว่าทุ่มเทความสามารถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไช่ปิงนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นผู้แข่งขันทีมจีนที่ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าหลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยตั้งแต่รอบเปิดตัว เธอเนี่ยนะคะก็ติด top 9 มาตลอดนะคะ แต่ว่ารอบก่อน final เนี่ยนะคะ ก็คือประกาศผลคนที่จะเข้าสู่รอบ final ตอนนั้นเนี่ยไช่ปิงนะคะ ก็หลุดออกไปก็ไม่สามารถเข้าสู่รอบนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนๆนะคะ ก็ค่อนข้างช็อกกันพอสมควร เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไช่ปิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่น แล้วก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงมิตรภาพดีๆของทีมจีนนะคะ ที่พวกเธอเนี่ยคอยอยู่เคียงข้างกันคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอนะคะ เราก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ไปให้กำลังใจไช่ปิงกันอยู่เยอะ แล้วไช่ปิงเองเนี่ยก็เป็นผู้แข่งขันที่อายุเยอะที่สุดประมาณนี้นะคะ เธอก็ถือว่าเป็นพี่ๆเป็นรุ่นพี่ของทีมจีนเลยนะคะ เหมือนเป็นพี่ใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็ย่าหนิงกับรุ่ยฉีแล้วก็สิงเฉียวนะคะ ก็เป็นคนที่แบบไม่สามารถติดเข้าไปใน top 9 ได้ แต่ว่าพวกเธอก็สามารถเข้าสู่รอบ final ได้นะคะ หลังจากที่ประกาศผล top 9 แล้วไม่ติดเนี่ยเราก็จะเห็นถึง moment ของผู้แข่งขันทีมจีนนะคะ ที่พวกเธอเนี่ยคอยให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็คอยแบบว่า ชื่นชมการพูดขอบคุณกันอยู่เสมอนะคะแฟนๆเนี่ยนะคะก็มีการมองว่าผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่โดดเด่นมากๆเลยผู้แข่งขันแต่ละคนนะคะ ก็มาสร้างสีสันให้กับรายการทำให้รายการเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น แต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะที่ line up debut top 9 เนี่ยผู้แข่งขันทีมจีนเนี่ยติดไปเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ พวกเธอเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าพวกเธอเนี่ยนะคะก็มักจะโดนดราม่ามากมายนะคะในรายการมีหลายๆซีนที่ทำให้พวกเธอเนี่ยถูกเข้าใจผิดจากคนที่รับชมรายการนะคะ แต่ว่าพอพวกเธอนะคะจบรายการไปเนี่ยก็มีการออกมาไลฟ์พูดถึง พูดถึงรายการขอบคุณแฟนๆประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็มีการพูดชื่นชมรายการตลอดเลยนะคะ พวกเธอเนี่ยก็มักจะพูดถึงกันและกันเสมอนะคะ อย่างไช่ปิงกับย่าหนิงเนี่ยนะคะ หลังจบรายการก็มีการไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็มีการอัพรูปลงอินสตาแกรมนะคะ อย่างนี้ก็ให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้หายคิดถึงกันอยู่พอสมควรนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ยังมีการกลับจีนพร้อมกันด้วยนะคะ แล้วก็มีการออกมาไลฟ์พูดถึงกันขอบคุณกันประมาณนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไป แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ยังคาดหวังแล้วก็ยังอยากจะเห็นพวกเธอเนี่ยนะคะ ได้เดบิวต์ตามความฝันของตัวเอง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะเราก็จะต้องรอติดตามผลงานของพวกเธอกันต่อไปนะคะสำหรับผู้แข่งขันทีมจีนทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสามารถรอบด้านนะคะ ยังไงก็จะต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ พวกเธอเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะที่ออกมาเปิด IG แล้วนะคะ ยังไงก็จะต้องไปติดตามกันได้นะคะ เรานะคะก็ถือว่าขอชื่นชมมิตรภาพของทีมจีนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าพวกเธอเนี่ยจะผ่านอะไรกันมาเยอะแยะนะคะ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักสู้มากๆในรายการนะคะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มาสร้างสีสันให้กับรายการมากๆเลยนะคะ ยังไงก็จะต้องสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามพวกเธอกันต่อไปนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจากตั้งแต่รอบเปิดตัวจนถึงปัจจุบันของรายการเลยนะคะ เราก็ได้เห็นมิตรภาพดีๆของทีมจีนสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ